ว ดาวโป
ห้ามเด็ดขาดเลยนะลูกนะ
แม่อย่าไปโชว์ฝูงปลา เดี๋ยวเกิดมันโผล่พ้นมาล้นผ้า แม่ก็จะอายฝูงปลาตัวผู้
เออใช่ใช่ใช่พูดถูก
ใช่แล้ว
เอางี้เพื่อความปลอดภัย
เอาไงลูก
เดี๋ยวเผื่อมีคนเห็นกางเกงใน
เออ
เดี๋ยวคุณหนูถอดกางเกงในเก็บไว้ก่อน
จ้ะ
เออจะได้ไม่มีคนเห็นบ้า
ไอ้เวน มันก็มีแต่เนื้อสิไม่มีกางเกงในติดนะ
เดี๋ยวคนเห็นเกงใน
แม่ช้างมีงา ปลามีเงี้ยง
เออถูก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 
แม่อย่าไปเสี่ยงกันง่ายๆเห็นผิวสาวๆขาวผ่องใส เดี๋ยวปลาไหล มันจะสู้
เออ
เดี๋ยว
ไอ้กูเถอะ
ปลาช่อนปลาดุก แล้วมันจะลุก ตั้งโด
โอ้โห
ปากร้องโอ้โห อู้หู
ให้ตายเถอะกูไม่ได้นึกถึงปลาเลยเนี่ย
ดูแลตัวเองนะลูกนะ
จ้ะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เดี๋ยวพ่อกับแม่ลงก่อนแม่มึงพากูลง
ไหว
อย่าปล่อยให้เนินเฉ
แม่ไปเล่นน้ำด้วยนะ
ยนาย
โชคดีโชคดี
อีหนูไม่ไปแล้วลูก
อาบน้ำท่าไหน เชิญนำ ดอกรักต่ำต้อย จะคอยเดินตาม
เออดอกรักไว้ด้วย
ถ้าใคร บูมบาม
ไปหรือเปล่าเนี่ย
ต้องบู ไม่ขอเคียงคู่ จะอยู่เป็นข้า รักสุด
มึงไม่ต้องไปกันแล้วสองคนน่ะ
บูชาเชิดช
ให้ผู้หูญิงก็ไปมึงไม่ต้องไปหรอกพวกมึงอ่ะ
เชิญเลยขอรับเดี๋ยวจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยขอรับ
ไอ้พวกอันนี้ไว้ใจไม่ได้หรอก หน้าเหมือนกันเลยพี่น้องกันวะเนี่ย
พี่ เลี้ยงทั้งหลาย ที่ ลอยลม
เดี๋ยวยายไปกันหลานๆมันด้วย
เดี๋ยวไปด้วย ไว้ใจไม่ได้พวกเนี้ย
เตรียมไป ให้พร้อมเสื้อผ้า ทั้งยาสระหัว อย่ามัวหา จะไป ก็มาเป็นหมู่ เตรียมให้ ครบครันตะวันจะคล้อย รีบรีบกันหน่อยสินั้น ตะบิดตะบอย ปุยตะบันอย่าลืมแปลงสีฟันสบู่ ถ้าน้ำไม่ไกล ใครจะกล้า วิ่งแข่งถึง
ไม่เอานะคะ
น้ำ
ห้ามหน่อย
ดีแล้ว
เล่นกับหลานไว้หน่อย
ไม่เอาลูกไม่เอา
เมื่อไร
เดี๋ยว แข้งเข่าแตก
ก็ หายรู้ที่ยามเหนื่อยอ่อนบนหัว
ไม่เอา
อย่าหล อย่าลี พวกพี่เลี้ยงออกแรงสุดเหวียงเที่ยววิ่ง ขยับเท้าซ้ายคอยเซ็ง หรือน้องเท้าเองไม่สู้ สนุกสนาน มันแน่ รับรองไม่แพ้ น้อ
ไม่เอานะลูกเดี๋ยวล้มเข่าแตก
งๆอย่ามัว แต่ว่ามันสนุกนะ
ไม่เอา
สองนางจะยองเส้นชัยก็ต้องเห็นอยู่
ฮะ
ไปวิ่งกับหลานไป
วางดอกรักหน่อย
ได้ขอรับ
ให้คอยนะ
จัดให้เลยขอรับ
แต่งตัวเสร็จสับสาวสาว ไม่ค่อยสันทัดเรื่องวัดฝีเท้า แต่ถ้าแพ้ พี่สาวอดสู้
ตั้งแถวเลยขอรับตั้งแถวเลย
ลบลงข้อ ท่านสนุกกันเต็มที่
เอาแข่งกัน
ตั้งแถวเลย
ใครจะฝีเท้าดี
แข่งกัน
ลองดู
หนึ่งสอง
หนึ่ง
ไป
ยาย
อ้าวอีที่หายบอก
ยาย